เรื่องอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้ว สงสัยก็เหมือนกันนะสงสัยไอ้คนไม่มีผมคนนั้นน่ะ สงสัยลุงไปนั่งบนหัวเขาตลอดผมมันเลยไม่เกิด <laughs> พอยายพ่อนเอาตีนถุยหัวตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ ผมมันเลยไม่เกิดเลยผมจะเกิดมาลุงพลก็ ถุยไปซะ
สี มาเหสีมีเมน หมอยเธอกระเด็นไปอยู่บนผู้ใดอย่างไร นี่เป็นคำถาม ที่ต้องเตรียมคำตอบ ต้องกลับไปรับผิดชอบมันขึ้นไปอยู่ได้อย่างไร
ลุงอ่ะ นั่นแหละ ผมชะนี้มันจะเกิดปั๊บ แล้วก็ถุยออกซะอะไรอย่างเงี้ยผมมันเลยไม่เกิด นั่งอยู่บนหัวเขา หนักหัวพ่อหัวแม่มันทุกวันเลย <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไร บางทีขับรถอยู่ดีๆเนี่ยนะขับรถอยู่ พอไลฟ์สดก็พูดถึงเรา ตลอดเลยแล้วก็บอก เนาะ สงสารเขาเหลือเกิน ชีวิตเขาเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไปหนักหัวเขาตลอดเลย เขาจะไปแบบตัวเดียวๆนั่งสบายๆหน่อยก็ไม่นั่ง ต้องแบกเราไปด้วย ขับรถไปก็ต้องแบกเราไปด้วย ต้องพูดเรื่องเราต้องอันเนี้ยต้องหนักอกหนักใจกับเราเนี่ยทุกคน ป้าถึงบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขา เขาเลยก่อกรรมก่อเวรกับเรา เราก็เลยไปเกาะเขาตลอดเกาะไว้เขาก็จะหนัก คนพวกนี้ทำมาหากินไม่ขึ้นนะ ซื้อบ้านบ้านก็เดินยึด จริงๆ คอยดูนะคนพวกนี้น่ะ มีหน้ามีตาก็ไม่กล้าเปิด มีตาครบ32มีหูมีตามีจมูกมีอะไร ก็ไม่กล้าเปิด เพราะว่ามีกรรมไง มีกรรมเป็นของตัวเอง มีหน้าตาสะสวย แต่ก็โชว์ใครไม่ได้เพราะถ้าโชว์แล้วก็อาจจะโดนหมาย <laughs> เพราะเจ้าหนี้เยอะ ถ้าโชว์หน้าตาก็แบบ จะโดนเจ้าหนี้ตามทวงไงก็ต้องเวรกรรมออกโซเชียลจะโชว์หน้าตาสวยๆก็ไม่ได้ต้องใส่อะไรปิดหน้าต้องเอาแต่เสียงออกมาคนพวกนี้มีกรรม มีกรรม
นี่เอามาถูหมีให้หายเหม็น
อ้าวจริงๆนะทุกคน
ไม่ปู่หรือว่ามันจะข้าว
มีหน้าตาไม่กล้าโชว์
มาตอบเลยเด้อปู่เด้อ
มีกรรม เขาบอกว่าอะไรอีกอ่ะมันกรรมมันหลายๆอย่างนะ
มาเห
เออ
หมอยเธอกระเด็น
คนที่ไม่ค่อยชอบเปิดเผยใบหน้าเนี่ยแสดงว่าข้างหลังมันเนี่ยค่อนข้างจะเวอะหวะ
ที่ต้องเตรียมคำตอบ
สังเกตได้เลยนะคนเขาไม่กล้าเปิดเผยเนี่ย ข้างหลังไม่มีอะไรดีหรอก
ได้อย่างไร แม่บารมีเยอะจริงๆไม่ใช่ผู้รักมากดีแต่มากด้วยบารมีแม้แต่คนหอยคนมียังบินขึ้นไปได้บินขึ้นไป
พูดไปแบบว่าเมื่อกี้เนี่ย
เขาได้ยังไง
ไปทำสวยหมดไม่รู้กี่แสนกี่ล้านก็ไม่รู้ ไปเสริมดั้งเสริมตาไปเปลี่ยนใบหน้า ไปจากหน้าตาเป็นแบบนี้กลัวคนจำได้ไปเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจอีก ยังไม่พอใจอีกยังไม่ คอยระหวาดระแวงอยู่ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเสร็จไปเอ๊ะมันเหมือนจะแบบมีคนจะรู้อีกมันอะไรอีกไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปตัดแปะเอา โอ้ยเนาะ ชีวิตเป็นทุกข์ขนาดนี้เนี่ยจักจะเกิดมาทำไมเนี่ย ใช่ไหม บางที คนที่เขาลำบากลำบนเนี่ยแบบบางคนเดินไม่ได้พูดไม่ได้เลยเขายังกล้าเปิดเผยตัวตนเขาเลยว่าผมพูดไม่ได้นะผมเดินไม่ได้ผมลำบากอย่างนี้เขาก็ยังกล้าที่จะเปิดเผยตัวเอง แต่คนพวกนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรที่มัน เน่าๆเสียๆอยู่ข้างหลัง ทำอะไรก็แบบ ไหนๆจะเอาไปออกแล้วก็ ตัดไปให้มันเต็มที่ ตัดจะเอาเจ้ากรรมนายเวรไปออกนะ เพราะว่าป้านี่กรวดน้ำตลอดนะเวลาไปทำบุญเนี่ย สังเกตเลยนะเพราะว่าป้าไปทำบุญที่วัดบ่อยคนที่กรวดน้ำเนี่ยไม่ใช่ลุงนะเป็นป้า และป้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์มากเลยเอาจริงๆนะว่าไม่ชมตัวเองนะเป็นคนที่ไม่ค่อย อะไรกับใครมาก เวลากรวดน้ำมันค่อนข้างที่จะแบบ จากใจจริงเลย เวลากรวดน้ำนะกรวดจากใจจริงๆเลย เหมือนที่คำพูดที่ป้าพูดออกไปนี่แหละ บางคนก็เหมือนกันปากไม่ดีหน้าที่การงานดีปากไม่ดี เดี๋ยวนี้ก็ งานการไม่ค่อยจะมีทำแล้ว นะ วันๆก็มีแต่แบบ วันนี้ผมไปว่าความจังหวัดนี้นะ วันนี้ผมก็ติดลูกความอยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ติดจริงไม่จริงแหละพูดไว้ก่อนกลัวเขาเห็นว่าไม่มีงานทำ เสร็จจากงานช่วยลูกความก็ มาด่าชาวบ้านเขามาแซะมากระแนะกระแหนชาวบ้านเขา
มันขึ้นไปอยู่
เนี่ยแหละทุกคน หน้าที่การงานช่วยเหลือชาวบ้าน
เย็นมันไม่ทำ
แต่ตัวจริงๆแซะชาวบ้าน
นิ้วสั่งใครใคร ไว้ให้ดี
หาเรื่องหาราวชาวบ้าน
ประจำ
เดี๋ยวเวรกรรมมันก็ทำให้ตกงาน
มเหสีมีเมน ห้ามอย
กรรมติดจรวด
ไปอยู่บนผู้ได้อย่างไรจ๊ะ
<laughs> พวกเจ้าเอ่ยชื่อเจ้าก็รับผิดชอบกันเองอะเด้อ ค่อยไม่ได้พูดถึงใครนะเขาพูดถึงคนที่มีกรรม มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะตามตัว มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะตามตัว เจ้ากรรมนายเวรก็คือลุงกับป้านี่แหละเกาะคอขี่คออยู่ จริงๆก็ไม่อยากขี่หรอก ไม่อยากขี่คอขี่หัวเขาหรอก มันเป็นเสนียดจันไรพี่น้องเอ้ยเป็นเสนียด แต่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้าไปแล้วไม่รู้ทำยังไงได้ ก็ยังคงขี่คอขี่หลังเขาต่อไป จนกว่าเขาจะ สำนึกได้นั่นแหละ
มันไม่ทำอะไรไม่ล้างหน้า ไม่ล้างตาแต่ยังมานั่งไล่โทเอ่ยชีวิตที่พวกมึงลิขิตช่างวิปริตคิดกันได้อย่างไร มาเหสีมีเมน หามอยเธอกระเด็นไปอยู่บนผู้ได้อย่างไรจ๊ะ นี่เป็นคำถามที่ต้องเตรียมคำตอบ ต้องกลับไปรับผิดชอบมันขึ้นไปอยู่ได้อย่างไร งานบ้านการเรือนมึงไม่เคยทำอิมมเหสีระยำเอาแต่คำผ่านจอนั่งกระดอกระเดียเหมือนอยากเลียกาดออีปากหมาปีจอมีนำว่าเธอสี มเหสีมีเมน มอยเธอกระเด็นไปอยู่บนผู้